ผืนป่าใหญ่ในช่วงกลางฤดูแล้งทางภาคตะวันตกของบ้านดงเสือซ่อนกลับเงียบผิดปกติ นกกาไม่ร้องเสียงลมไม่พัด แม้แต่เงาไม้ยังหลบหนีแสงจันทร์ คืนนี้ไม่เหมือนทุกคืน เพ่งและเพียรสองพรานเฒ่าผู้มากด้วยประสบการณ์ ต่างก็รู้ว่าบางสิ่งในป่านี้ผิดปกติไปจากเดิม แกทั้งสองถูกจ้างโดยชาวบ้านให้มาตามล่าเสือ ที่ฉีกกระชากร่างเด็กหนุ่มกลางทุ่งหญ้าเมื่อไม่กี่วันก่อน เสียงที่แหกปากร้องด้วยความเจ็บปวดยังดังก้องหูของชาวบ้านไม่มีลืม เสือมันไม่ทิ้งซากให้หลงเหลือล่องลอยเอาไว้แม้แต่เลือด มีเพียงแค่เศษเสื้อผ้าและกลิ่นสาบสางที่ไม่ใช่ของสัตว์ใดๆ สองพรานแกไม่ได้ประมาท พวกแกนั่งห้างคอยระวังในยามค่ำคืน พร้อมกับเครื่องรางของขลังที่พกติดตัวอยู่ตลอดเวลา แกเป็นพรานเพียงแค่สองคนเท่านั้นที่มีความชำนาญในการล่าเสือ ส่วนชาวบ้านและพรานคนอื่นๆไม่มีใครกล้าย้อนกลับเข้ามาในผืนป่าอีกเลย นับตั้งแต่ได้ยินเรื่องเสือฆ่าคนตายและลากไปกิน แม้ว่าทั้งสองจะมีประสบการณ์ในการล่าเสือมามากมาย แต่ว่าครั้งนี้มันไม่เหมือนทุกๆครั้งที่ผ่านมา พรานทั้งสองไม่ได้เข้าไปเจอเสือโคร่งที่ว่ากลางผืนป่าลึกที่พากันดั้นด้นเข้าไป แต่ดันไปเจอเข้ากับชายชราผู้หนึ่งที่สวมชุดนุ่งขาวห่มขาว ดูเก่าค่ำค่ากระดำกระด่างวัยก็น่าจะเกือบ70 ปีเข้าไปแล้ว แม้จะมีรูปร่างที่ผอมโซ แต่ก็ดูกระฉับกระเฉง ดวงตาดูแข็งกร้าวเป็นประกาย ไม่ได้ดูอ่อนล้าเหมือนคนแก่ทั่วๆไป ถัดออกไปไม่ไกลมากนัก ก็พบร่างของคนตายที่ถูกเสือลากมากิน เหลือเพียงแค่ครึ่งร่าง พรานทั้งสองเดาไม่ออกว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่เมื่อเห็นชายชราแสยะยิ้มขึ้นมา มันช่างน่าดูสยดสยองยิ่งนัก ครู่ต่อมาพรานล่าเสือทั้งสอง ก็ส่งเสียงร้องดังลั่นผืนป่า ไม่นานก็เงียบสงบดังเดิม นับตั้งแต่นั้นก็ไม่มีร่างของพรานทั้งสองโผล่กลับไปที่หมู่บ้านอีกเลย ชาวบ้านหรือแม้แต่พรานที่เหลือ ล้วนแต่ก็เป็นผู้ที่ไม่ได้มีประสบการณ์มากมายนัก ก็เลยไม่มีใครกล้าเข้าป่าไปอีกเลย แม้แต่จะพากันไปหาขุดเผือกขุดมันล่าสัตว์เล็กๆที่ชายป่าใกล้กับหมู่บ้าน เพราะไม่มีใครรู้ว่าเสือมันจะเข้ามาลากเอาคนไปกินอีกเมื่อไหร่พรานสองคนเองก็ถูกเสือฆ่าตายไปตั้งแต่วันนั้นโดยที่ไม่มีใครรู้ เพราะว่าชายชรานั่นแท้ที่จริงแล้วก็คือหมอผี ที่เคยถูกชาวบ้านในถิ่นอื่นตามล่าและหนีมา เพราะว่าใช้อาคมเดรัจฉานของตนเองที่ได้ถ่ายทอดให้กับลูกศิษย์สองคน แต่ไม่รู้